คุณเคยลองนึกภาพดูไหมว่าการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาอาเซียนครั้งยิ่งใหญ่ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรวมใจเป็นหนึ่งเดียวอย่างไร นี่คือเรื่องราวของแคมเปญที่กำลังจะจุดประกายความภาคภูมิใจ และพลังเชียร์สุดมันทั่วแผ่นดินไทย Sawasdee Sea Games 2025 เชียร์ไทยในบ้านเรา ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับศึกกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 มาดูกันเลยว่ามันจะน่าตื่นเต้นแค่ไหน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และทีมผู้จัดงานกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ได้ริเริ่มแคมเปญนี้ขึ้นมา เพื่อกระตุ้นให้คนไทยทุกสารทิศรู้สึกตื่นเต้น และมีส่วนร่วมก่อนที่เราจะได้เปิดบ้านต้อนรับนักกีฬาจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ใน 3 จังหวัดหลักได้แก่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลา โดยจะมีกีฬาแข่งขันหลักถึง 50 ชนิดใหญ่ ชิงเหรียญทองทั้งหมด 574 เหรียญ นอกจากนี้ยังมีกีฬาสาธิต ต่อ 3 ชนิดที่น่าสนใจเช่นกีฬาทางอากาศจานร่อนและชักเย่อซึ่งเป็นโอกาสให้ผู้ชมได้เห็นการแสดงที่แปลกใหม่ และสนุกสนานรวมถึงกีฬาส่งเสริมมูลค่าหนึ่งชนิดอย่าง MMA หรือศิลปะการต่อสู้แบบผสมที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลกและอาจกลายเป็นกีฬาหลักในอนาคต และอย่าลืมการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ซึ่งจะตามมาติดๆระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม พุทธศักราช 2569 ที่จังหวัดนครราชสีมาการเป็นเจ้าภาพทั้งสองรายการนี้ ไม่ใช่แค่การแสดงฝีมือด้านกีฬาและการจัดการระดับสากลเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีทองคำที่ไทย จะได้นำเสนอวัฒนธรรมไทย อันงดงาม เช่นการต้อนรับด้วยรอยยิ้มและอาหารไทยรสชาติเยี่ยมให้ชาวโลกได้รู้จักและชื่นชมมากขึ้น ซึ่งสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งสนใจกีฬาเหล่านี้พวกมันคือการรวมตัวของนักกีฬาจาก 11 ประเทศอาเซียน เพื่อแข่งขันอย่างเท่าเทียม และสร้างมิตรภาพ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้แบ่งปันความรู้สึกอย่างอบอุ่นว่า เรามั่นใจสุดๆเลยว่าซีเกมส์ 2025 จะไม่ใช่แค่การชิงชัยเหรียญทองธรรมดาธรรมดาแต่จะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะชัยชนะที่แท้จริงคือการได้ต้อนรับนักกีฬาจากอาเซียนด้วยหัวใจ และรวมพลังคนไทยทั้งชาติส่งกำลังใจไปยังทุกสนามแข่งแคมเปญ Sawasdee Sea Games 2025 เชียร์ไทยในบ้านเรา จะเป็นเครื่องมือหลักในการเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันเราอยากให้ทุกท่านรู้สึกว่าการเป็นเจ้าภาพนี้คือหน้าที่ของพวกเราทุกคนไม่ว่า คุณจะอยู่กรุงเทพภาคเหนือหรือภาคใต้คุณคือเจ้าบ้านที่พร้อมยิ้มต้อนรับและเชียร์นักกีฬาไทยแบบสุดใจเลยล่ะ แคมเปญนี้ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดด้วย 3 แนวคิดหลัก เพื่อให้คนไทย ทุกวัยรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กีฬาครั้งนี้ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มติดตามกีฬาเราจะอธิบายให้ชัดเจน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าบ้าน Host Pride คำว่า สวัสดี ในชื่อแคมเปญนี้สะท้อนถึงความเป็นมิตรและเอกลักษณ์ไทยที่ใครๆก็จำได้ง่ายเช่นการไหว้และยิ้มต้อนรับส่วน บ้านเรา ยังเน้นว่าประเทศไทย พร้อมเปิดประตูใหญ่ต้อนรับเพื่อนอาเซียนด้วยความอบอุ่นเหมือนครอบครัวใหญ่ที่มารวมตัวกัน พลังแห่งความสามัคคี The Power of Unity เราจะรวมหัวใจคนไทย ทั้งประเทศไม่ว่าคุณจะนั่งเชียร์หน้าทีวีอยู่ที่สนามหรือโพสต์ในโซเชียลมีเดียก็สามารถส่งเสียงเชียร์เป็นหนึ่งเดียว ได้สร้างแรงบันดาลใจมหาศาลให้ทีมนักกีฬาไทย เช่นเหมือนตอนที่เราร่วมกันเชียร์ทีมชาติในฟุตบอลโลกที่ทำให้เกิดกระแสสุดพีค ความรู้สึกเป็นเจ้าของ Sense of Ownership การเชียร์ที่บ้านเกิดไม่ใช่แค่นั่งดูเฉยๆ แต่คือการได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดูแลภูมิใจ และผลักดันให้นักกีฬาแสดงศักยภาพเต็มที่บนแผ่นดินไทย ซึ่งช่วยให้พวกเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้น เหมือนการให้กำลังใจเพื่อนบ้านที่กำลังต่อสู้ เพื่อให้แคมเปญนี้แพร่กระจายไปถึงทุกมุมของประเทศทีม ผู้จัดงานได้ใช้ช่องทางสื่อที่หลากหลาย และเข้าถึงง่าย เช่น สื่อออนไลน์สื่อกระแสหลัก และเครือข่ายที่ครอบคลุมทั้งในเมืองใหญ่ และต่างจังหวัดแม้กระทั่งขยายไปยังประเทศลาวและสิงคโปร์เพื่อสร้างกระแสระดับภูมิภาค พวกเขายังร่วมมือกับเว็บข่าวออนไลน์ชั้นนำรวมถึงกองทัพอินฟลูเอนเซอร์โค้ช KOC และยูทูบเบอร์จากวงการกีฬาไปจนถึงบันเทิงมาสร้างคอนเทนต์ ร่วมกันแสดงถึงความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์พิเศษผ่านรายการทีวีช่องหลักที่ทุกบ้านเข้าถึงได้ง่าย กิจกรรมสุดสนุกที่ชวนทุกคนออกมาร่วมชม และเชียร์เช่นการถ่ายทอดสดที่ครอบคลุมทุกแมตช์และข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตผ่านพันธมิตรทั้งหมด เพื่อให้ Sawasdee Sea Games 2025 กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทย มาร่วมเชียร์ทีมชาติ และโชว์พลังกองเชียร์ที่แข็งแกร่งของเราในฐานะเจ้าภาพ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่อาจมองข้าม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปรากฏการณ์สุดเซอร์ไพรส์การรวมตัวของเหล่าดาราซูเปอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากทุกวงการ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาร่วมแคมเปญเดียวกันพวกเขาจะเป็นกระบอกเสียงหลักเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นพลังเชียร์และต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์การเป็นเจ้าภาพซีเกมของไทย เร็วๆนี้เลย สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนมาร่วมแสดงสปิริตอันเร่าร้อนต้อนรับเพื่อนบ้านอาเซียน ด้วยความภาคภูมิใจ และส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วอาเซียนว่า Sawasdee Sea Games 2025 เชียร์ไทยในบ้านเรา เพื่อให้มหกรรมนี้ประสบความสำเร็จสร้างความประทับใจ และความทรงจำที่ลืมไม่ลง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง การลงทุนมหาศาลในงานกีฬาแบบนี้มันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อบางคนมองว่าควรเอาเงินไปพัฒนาสิ่งอื่น ๆ หรือการรวม MMA เข้ามาจะทำให้ซีเกมดู รุนแรง เกินไปสำหรับแฟนกีฬาบางกลุ่ม คุณคิดเห็นอย่างไร คุ้มไหมที่จะทุ่มเทเพื่อภาพลักษณ์และความสามัคคีของชาติ มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเลยนะว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่และอยากเห็นอะไรเพิ่มในแคมเปญนี้ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมพิเศษ ได้ที่เว็บไซต์ stadiumth.com และโซเชียลมีเดีย StadiumTH ทุกช่องทาง อ่านข่าวต้นฉบับ ซีเกมจัดแคมเปญปลุกกระแส Sawasdee Sea Games 2025 เชียร์ไทย ในบ้านเรา https://www.kset.co.th/sport/new9981581? source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ full click ติดตามข่าวล่าสุดทุกวันได้ที่นี่ เว็บไซต์ https://www.kset.co.th https://www.kset.co.th/?amsource=land today and medium เท่ากับ footer_click